สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คณะมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท และทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี วันนี้เวลา 15 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายแผนวรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย และรองประธานกรรมการอำนวยการมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของมูลนิธินำเด็กพร้อมด้วยครอบครัวชาวต่างประเทศ ซึ่งรับอุปการะเด็กของมูลนิธิเป็นบุตรบุญธรรมและผู้เกี่ยวข้อง เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกในโอกาสเดินทางมาประเทศไทย ตามโครงการเยี่ยมบ้านเกิดของมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย จากนั้นเวลา 17 นาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประธานกิตติมศักดิ์มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี 2558 ของคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีโดยมีระเบียบวาระการประชุมที่สำคัญ ได้แก่การให้ความเห็นชอบการคัดเลือกครู ผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 1 ปี 2558 จากประเทศอาเซียนและติมอร์เลสเต จำนวน 10 ประเทศรวม 10 คน โดยมอบให้กระทรวงศึกษาธิการของแต่ละประเทศเป็นผู้ดำเนินการคัดเลือก ในส่วนประเทศไทย คณะกรรมการได้คัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลจาก 77 จังหวัดรวมทั้งองค์กรภาครัฐและเอกชนที่มีการคัดเลือกครู 5 องค์กร ซึ่งมีครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลจำนวน 3 คน ทั้งนี้หลังจากได้คัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีแล้ว จะมีพิธีพระราชทานรางวัลในวันศุกร์ที่ 2 ตุลาคม 2558 สำหรับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้น พร้อมทั้งพระราชทานพระราชานุญาตให้จัดตั้งมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี เพื่อเป็นองค์กรหลักในการวางแผนการดำเนินงาน และพิจารณาคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัล เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติครูผู้ทุ่มเทปฏิบัติงาน และมีผลงานดีเด่น อันก่อให้เกิดคุณประโยชน์ต่อวงการศึกษา และการพัฒนาคนในวงกว้าง ตลอดจนสนับสนุนส่งเสริมการพัฒนาวิชาชีพครู และการพัฒนาการศึกษาของประเทศ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีด้านการศึกษาระหว่างประเทศด้วย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันนำข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตพร้อมชุมชนชาวไทยและครอบครัวในนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาและมลรัฐใกล้เคียงเฝ้า
วันที่ 26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2558 เวลา 16:50 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 11 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จออกณห้องเดอะรูฟโรงแรมที่ประทับ พระราชทานพระวโรกาสให้นายพิสารมานวพัฒน์เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันและนายวีรชัยพลาไสยเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรแห่งประเทศไทยประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กนำข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตคณะผู้แทนถาวรประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กสถานกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กและครอบครัวพร้อมชุมชนชาวไทยและครอบครัวที่พำนักอยู่ในนครนิวยอร์กและมลรัฐใกล้เคียงเฝ้าอย่างใกล้ชิดทั้งนี้ชุมชนชาวไทยที่พำนักอยู่ในนครนิวยอร์กและมลรัฐใกล้เคียงประมาณ 60,000 คน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพในหลากหลายสาขา อาทิ แพทย์ พยาบาล นักธุรกิจ เจ้าของกิจการ เช่นร้านอาหาร จิวเวลรี่ ขนส่ง เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีนักเรียนทุนรัฐบาล จากสำนักงานกฤษฎีกา และกระทรวงพาณิชย์ นักศึกษาที่กำลังศึกษาในระดับปริญญาตรีจนถึงระดับปริญญาเอกจำนวนประมาณ 3,000 คน เข้าศึกษาที่มหาวิทยาลัยต่างๆ อาทิ มหาวิทยาลัยนิวยอร์ก มหาวิทยาลัยโคลัมเบีย เป็นต้น โอกาสนี้เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตัน นำผู้ร่วมสมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เฝ้ารับพระราชทานของที่ระลึก จากโครงการถักร้อยสร้อยรัก ซึ่งเป็นสร้อยฝีพระหัตถ์ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงมีพระวิริยะอุตสาหะสละเวลาว่างจากพระภารกิจต่างๆทรงออกแบบและประดิษฐ์ขึ้นเพื่อนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาผู้ป่วยมะเร็งและผู้ป่วยยากไร้ที่มารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้ได้รับการรักษาที่ดีที่สุดและคาดว่าในปี 2560 ทางโรงพยาบาลจะเปิดให้บริการรักษาโรคทั่วไปได้ ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระดำรัสเกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทรงห่วงใยคนไทยอย่างสม่ำเสมอ
ทั้งสองพระองค์ ก็ทรง พระชรา มากแล้ว แต่ในพระหทัยนั้น ไม่เคยทรงเลิกห่วงคนไทยเลย ยังทรงห่วงคนไทย อย่างสม่ำเสมอ และ เมื่อท่าน ทรงพระชราระดับนี้แล้ว พวกเราก็ไม่สามารถที่จะให้ท่านไป ตรากตรำตามต่างจังหวัดได้ อย่างเมื่อตอนพระชน 60-70 ตอนนี้ ปีนี้พระเจ้าอยู่หัวก็จะ 88 แล้ว พระองค์ท่านจึง แบ่งงาน มาให้ สมเด็จพระเทพ และ ข้าพเจ้า ดูแล กันคนละมูลนิธิ สมเด็จพระเทพ ก็ทรง ดูแล มูลนิธิชัยพัฒนา ซึ่งจะเป็นมูลนิธิที่เกี่ยวกับการพัฒนา ประเทศ โดยรวม โดยเฉพาะ พัฒนาทางด้านเกษตรกรรม ทางด้าน ชลประทาน เป็นต้น และท่านก็พระราชทาน ให้ข้าพเจ้านั้นมาดู มูลนิธิพอสวหรือแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
พร้อมกับพระราชทานพระดำริให้คนไทยปฏิบัติตัวอย่างไรให้มีความสุขอย่างแท้จริง
คนเรานี่นะคะ จะมีความสุข อย่างเต็มอิ่มแท้จริงได้ ต่อเมื่อ เรารู้สึกว่า ตัวเรา สามารถทำประโยชน์ ให้เพื่อนมนุษย์ได้
จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้คณะคนไทยที่มาเฝ้าถวายสิ่งของด้วยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ร้านผลพลอยพอเพียงในมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยลงนามความร่วมมือเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้แก่เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยผ่านทางเว็บไซต์ วันนี้ที่อาคารเบอร์รี่ยูเกอร์ร้านผลพลอยพอเพียงในมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้แก่เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยผ่านระบบออนไลน์ทางเว็บไซต์ www.princess-pa-foundation.or.th และ www.asiabooks.com/ppp โดยไม่เสียค่าส่งและไม่จำกัดจำนวนเงินซึ่งสินค้าดังกล่าวเป็นผลผลิตและผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีคุณภาพมาตรฐานที่มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้ส่งเสริมอาชีพให้แก่เกษตรกรที่ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะข้าวไรซ์เบอร์รี่และผลไม้แบบเกษตรอินทรีย์รวมถึงพืชผักปลอดสารเคมีทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอีกทางหนึ่ง
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะ คุณวิรินทิรานาทองบ่อจรัสดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ